สวัสดีครับผม ชื่อเล่นชื่อมะเฟืองครับมาตัดแว่นครั้งแรกในชีวิต
ที่ร้าน
ที่ร้านแว่น
อินเตอร์ข้างตลาดพันล้าน
อินเตอร์ ข้างตลาดพันล้าน ได้เลยว่า ตัดแว่นค่อนข้างไวมาก แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องสายตากับเลนส์ได้ดีมากเลยครับ
เจ้าหน้าที่พูดจาเพราะมากสวยด้วย ดีมากๆเลยตั้งใจว่าผมตัดมาสองรอบก็เลยให้ลูกชายมาตัดที่นี่ไว้วางใจมาตัดที่นี่ ทุกคนดูอีกทีถ้าในอนาคตถ้าเขาใส่อยู่ทีมนั้นเนี่ยไปก็มาเปลี่ยนเขาดู ดี ทีนี้ท่านคนไหนที่อยากตัดแว่นนะครับ หรือ ร้านแว่นดีๆสักร้านหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าแนะนำที่ แว่นอินเตอร์ข้างตลาด เยี่ยมมาก